ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้คุณจะได้รู้จักกับเครื่องจักรยักษ์ที่น่าทึ่งที่สุดในโลก bagger 293 รถขุดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา มันคืออะไรทำไมถึงน่าทึ่งแอลมันมีความสามารถขนาดไหนไปดูกันเลย EXTERIOR ภายนอก bagger 293 เป็นเครื่องจักรขุดเหมืองแบบ bucket wheel ขนาดมหึมาสร้างโดยบริษัท TAKRAF ในเยอรมนีมีความสูงถึง 96 เมตร ยาวกว่า 225 เมตร หนักกว่า 14,200 ตัน มีล้อถังหมุน bucket wheel ขนาดยักษ์ที่สามารถขุดดินได้มากถึง 240,000 ลูกบาศก์เมตร ต่อวันรูปร่างของมันดูเหมือนยานแม่จากหนังไซไฟ และเมื่อยืนข้างๆรถบรรทุกธรรมดามันใหญ่จนดูเหมือนของเล่นเลยทีเดียว PERFORMANCE สมรรถนะ bagger 293 ไม่ใช่แค่ใหญ่มันยังทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าถึง 20 ตัวรวมพลังงานทั้งหมดกว่า 16.5 เมกะวัตต์ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่และทำงานได้ต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน เหมาะสำหรับการขุดเหมืองแบบเปิดขนาดใหญ่ ระบบลำเลียงที่ติดตั้งมากับตัวเครื่องสามารถส่งดินไปยังสายพานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานอย่างมาก INTERIOR ภายใน แม้จะเป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรม แต่ภายในห้องควบคุมของ bagger 293 ก็ถูกออกแบบอย่างทันสมัยและปลอดภัย มีหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลที่ช่วยให้ผู้ควบคุมตรวจสอบทุกส่วนได้แบบเรียลไทม์ พร้อมเก้าอี้นั่งสบายแอร์และระบบสื่อสารครบครันเหมาะกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง Safety FEATURES ระบบความปลอดภัย bagger 293 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูง มีระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนเซ็นเซอร์ตรวจสอบการทำงานของทุกชิ้นส่วน รวมถึงระบบดับเพลิงอัตโนมัติกล้องวงจรปิดติดตั้งรอบเครื่องเพื่อให้ผู้ควบคุมเห็นภาพโดยรอบ และมีบันไดฉุกเฉินสำหรับอพยพหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด PRICES ราคา แม้จะไม่ได้มีไว้ขายทั่วไปแต่ราคาสร้างของ bagger 293 นั้นสูงถึงกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.6 พันล้านบาทนี่คือการลงทุนระดับอภิมหาโปรเจกต์ที่ใช้กับงานขุดเหมืองขนาดใหญ่โดยเฉพาะ น่าทึ่งใช่ไหมครับกับเจ้ายักษ์ bagger 293 ที่ไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยังฉลาดและทรงพลังแบบสุดๆ หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเครื่องจักรสุดโหดแบบนี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิป EXTERIOR ภายนอก bagger 293 เป็นเครื่องจักรขุดเหมืองแบบ bucket wheel ขนาดมหึมาสร้างโดยบริษัท TAKRAF ในเยอรมนีมีความสูงถึง 96 เมตร ยาวกว่า 225 เมตร หนักกว่า 14,200 ตัน มีล้อถังหมุน bucket wheel ขนาดยักษ์ที่สามารถขุดดินได้มากถึง 240,000 ลูกบาศก์เมตร ต่อวันรูปร่างของมันดูเหมือนยานแม่จากหนังไซไฟ และเมื่อยืนข้างๆรถบรรทุกธรรมดามันใหญ่จนดูเหมือนของเล่นเลยทีเดียว PERFORMANCE สมรรถนะ bagger 293 ไม่ใช่แค่ใหญ่มันยังทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าถึง 20 ตัวรวมพลังงานทั้งหมดกว่า 16.5 เมกะวัตต์ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่และทำงานได้ต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน เหมาะสำหรับการขุดเหมืองแบบเปิดขนาดใหญ่ ระบบลำเลียงที่ติดตั้งมากับตัวเครื่องสามารถส่งดินไปยังสายพานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานอย่างมาก INTERIOR ภายใน แม้จะเป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรม แต่ภายในห้องควบคุมของ bagger 293 ก็ถูกออกแบบอย่างทันสมัยและปลอดภัย มีหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลที่ช่วยให้ผู้ควบคุมตรวจสอบ